ที่บ้านโนนตุมใต้หมู่ที่ 12 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ พันตำรวจเอกธีรพงศ์ผลนาคผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังโป่ง พร้อมด้วยพันตำรวจโทกฤษณพงษ์แพทย์สิทธิ์ รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรวังโป่ง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันนำคณะกลองยาวในชุมชน พร้อมขบวนนางรำซึ่งมีการแต่งหน้าทำผมแต่งกายอย่างสวยงาม ออกมารำแสดงต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยมประเมินผลการปฏิบัติงานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ ของสถานีตำรวจภูธรวังโป่ง ซึ่งนำโดยพันตำรวจเอกฉัตรชัยธรรมวิชัย ผู้กำกับการอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ ประธานคณะกรรมการตรวจเยี่ยม เดินทางลงพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมายที่บ้านโนนตูมใต้ เพื่อเข้าตรวจเยี่ยมประเมินผลการปฏิบัติงานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ ตามโครงการตำรวจเตือนภัยห่างไกลอาชญากรรม พร้อมทั้งรับฟังบรรยายสรุปการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมา และรับชม VTR จากสถานีตำรวจภูธรวังโป่ง จากนั้นทางคณะกรรมการเดินทางเข้าพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมความเข้มแข็งในชุมชน ซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 คุ้ม ประกอบด้วยคุ้มที่ 1 อรุณพัฒนา คุ้มที่ 2 เนินสูงพัฒนา คุ้มที่ 3 ร่วมใจพัฒนา คุ้มที่ 4 สุขใจพัฒนา คุ้มที่ 5 บ้านล่างพัฒนา และคุ้มที่ 6 ประดู่งามพัฒนา โดยในระหว่างการเดินทางเข้าเยี่ยมชมคุ้มต่างๆ ในครั้งนี้นั้น ได้สร้างความประทับใจและสร้างสีสัน ให้แก่คณะกรรมการตรวจเยี่ยมและแขกผู้มีเกียรติเป็นอย่างมาก เมื่อพบว่าชาวบ้านโนนตูมใต้แห่งนี้ ได้ร่วมแรงร่วมใจนำเอารถไถและรถอีโกง มาจัดแต่งใส่หลังคากันแดดกันฝน พร้อมให้บริการกับคณะกรรมการตรวจเยี่ยม เดินทางไปยังคุ้มต่างๆ เพื่อตรวจเยี่ยมประเมินผลการปฏิบัติงานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ นอกจากนั้นยังเป็นการได้รับชมวิถีชีวิต และวัฒนธรรมในชุมชนอย่างใกล้ชิดอีกทางหนึ่งด้วย
พื้นที่หนึ่งก่อนนะครับ ประชาชนพื้นที่หนึ่งก่อน ไปเยี่ยมคุ้มอรุณพัฒนาทางแยกร่มท่องขาโค้ง อันนี้เป็นวิทยาการ มีความประทับใจพี่น้อง
เต็มเต็มเอาละครับเวิร์กพอยต์จะใส่แล้วเวิร์กพอยต์ใส่แล้วครับตอนนี้
เชิญกลุ่มแม่บ้านทุกท่านครับถ่ายภาพ